ใส่อันไหนกับครูมาให้เบิ่ง จะหลายปานใด สองร้อยแล้วบ่ นี่พี่น้อง ซ้ำมื้อนั้นหรือบ่ ไปลองสิเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวนัดครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในเช้าวันพฤหัสวันที่ยี่สิบมกราคมพศหกห้าครับ มื้อนี้พาพี่น้อง มาหาขุดเบิ่งแมงจักจั่นคือเก่าครับ นางจักจั่น ลุ้นกันเบิ่งพี่น้องโพนนี้สิมีบ่ครับ
หูแรกจ้ะ
ความว่าที่ว่าจะโตไปตลาดผ้าอีกเมื่อไร ถามมา โอ้ยยางก็บอกเหาะ ส่วนแค้นที่จะบันให้อีก
มีอยู่บ่
อืม ตัวแรกครับ
นี่จ้ะ ตัวแรกจ้ะ
โพนนี้บ่ค่อยมีเนาะ
จ้ะ
มีห่าง
ลุ้นไปนำกันจ้ะ นี่นะจ้ะ
อืมสักก้อยหูนึง เห็นบ่
เก่าหูใหม่
นี่เรามาเขียวครับ ออกไปแล้วบ่ อืม โอ้ยลงไปเลย
อืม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 
โอ้ ยน้อยน้อยนี่ก็มาเบิดเลยได้พี่น้องมื้อนี้
ไม่มาน้ำลายไง
สมุนมาหลายแห่ง เป็นยังไงจัมโบ้
เห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืมมีอยู่
มีอยู่จ้ะว่าแม่นหูเก่าเพิ่นเนาะ
เริ่มพอแห้ง แห้งมา
นี่จ้ะ ตัวที่สองจ้ะมื้อนี้ มันได้ใหม่
ใช่แล้ว อืมแม่นอยู่ตัวนี่
เกือบเท่านั้น
ไม่รู้ไปเลย
จัมโบ้
ครับ
เอาเห็นแล้วก่อน โอ้โหมันไปเลย
กดแหงบ่ได้นะจับเพิ่น
ค่อยๆขุดเอา
เดี๋ยวเขาโผล่เที่ยวออกมาแล้วก็เอ้ย
หูหนึ่งจ้ะ
นั่นเลย
นี่จ้ะ
ไม่ได้ลอยไปส่งไปให้กัน
สองหูแล้วจ้ะ
พาอยู่บ่
หอดแล้วบ่
อืม
มาน้องเขา ตอนเพิ่นจะเลย จะเลยให้คนอีกโกไปหลอกมันเห็นบอกเขาไปหลอกโอ้ย เขาก็หลอก เขาต้องหลอกเขาต้องหลอก แค่พ่อกองเมื่ออะไร
จ้ะออกมาแล้วจ้ะ
ห่างเนาะ
ที่ห่างๆแน่จะอยู่นี่ นี่จ้ะ ถึงกะฮอดเลย จังเห็นโตมันอยู่ นะ จ้ะออกมาแล้วจ้ะ
อืมเคียงห่างแน่ครับ มีลายขุดม่วนเลยเนาะ บ่ได้อยู่เลิกแห้งเลย
ระวังซับเพิ่น
แต่ว่าหูอยู่นี่อยู่หูเนาะ
บ่มีหูออกเนาะแต่หาก บ่ค่อยมีหูปานใดจ้ะ
ไม้แทงถือเพิ่น อันนี้ขึ้นใหญ่
มันสิเป็นคือว่าหันบ่นี่
ตัวใหญ่บ่
มันก็ไม่เราเออ
เห็นอยู่บ่ซอกกอย
บ่จ้ะ
ใช่ละได้จักโตนะ
นี่จ้ะ มันตัวใหญ่มันจ้ะ ใหญ่ขึ้นมาก็สิเป็นแนว
ตัวใหญ่เพิ่นเนาะ ได้บางสามสิบกว่าตัวนะพี่น้อง มาเบิ่งโพนเก่าเฮาครับ โพนเก่าเฮาขุดมื้อนั้นพี่น้อง
นี่จ้ะ
นี่เนาะ งัดก้อนหินขึ้น
มือก่อนดินขึ้น
ขึ้นแซวเลยมั้ย ดึงขาขาด
อืม
อืม
นี่จ้ะ พ่นอยู่น้ำดินแก่นแฮงเนาะ
โอ้นี่เขายังทันได้เลยเนาะ
ได้แล้ว
โอ้โห ได้แล้วบ่
เอาไปแล้วได้ห้อง อันใดบ่แม่นบ่
มันชับใช่ไหม
ไปใส่เนาะบัดนี้
ใช่เลย
นี่หูหนึ่ง
ได้หูอยู่ หูนี่ไปทางใดบ้าง
มันก็เด่นหนีไปนำขี้ดินแล้วบ่บัดนี้
ออกไปนำขี้ดินหรือบ่
อืม เบิ่งหูก็อยู่เลิกเติบเนาะ สามสี่เห็นหูก็ อยู่ใต้ขี้ดินในเงื้องขี้ดินออกเพิ่นจั่งเห็นหูเพิ่น วางหันก็เป็นตามีอยู่เดะเนาะ เห็นหยัง หายไปไหน
มันไม่โทษนะโหเนาะ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว อือฮึ จ้ะ
ใส่ในกระคุมาให้เบิ่ง เป็นลายเป็นใด
โอ้
เทิงร้อยแล้วบ่
ถึงอยู่ดอก
นี่พี่น้อง
บ่
ซ้ำมื้อนั้นอยู่บ่
เลิกปานใดเนาะ ส่ำมื้อนั้นเนาะ
น่าจะร้อยอยู่เนาะ หานี่แล้วก็สิได้ออกเมื่อแล้วพี่น้องมันหาลายสิเที่ยงแล้วครับ
จ้ะ
หารอขุดน้ำพ่นทงไร่ทงนาพี่น้อง
อุ้ยนี่มั้ง
เมื่อเช้าเราขุดสองพ่นมาพูนพูน
โอ้โหไทยเด็กกับไทยเก็บลงมันนี่มันจะงาม
อิหยังอ่ะ
อืมกัน
โอ้เด็กกับไทยให้มันลง
เห็นแล้วบ่
เบิ่งที่นั่น นั่นนั่นอุ้ย
เบิ่งจั่งใดมันหยุดโพ่นแห่งติละ
เอาไปเลย
มันสิตกติละ
มาเดียวคน
ไปดูนั่นจังซี่เนาะ อุ้ย
ตัวใหญ่เพิ่นเนาะ
ตัวใหญ่เพิ่นจ้ะ
เอาลงไปไกลที่สำคัญไปเห็นไหม ไปไกล
นี่ครับ โตเพิ่นกำลังสิใหญ่เนาะ
เริ่มสิมีปีก เป็นลอกคราบแล้วก็สิป่งปีกบินแล้วจ้ะ
จักหน่อยก็ป่องปีกออกบินนะเพิ่น
ถึงก็ใหม่แล้ว
ขึ้นกกไม้ออก นี่ครับพี่น้อง เอามาทอดเอาครับ ให้เจ้ากอยเป็นทอดครับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าเมนูเขาไปเฮ็ดหยังกินแหน่ครับ แต่บ่าวนัดก็เอามาทอดอย่างเดียวล่ะพี่น้อง ทอดมื้อนั้นคือจั่งแซ่บอยู่เนาะ
จ้ะ
รสชาติเพิ่นสิมันๆครับ มันแซ่บพี่น้อง ได้มาหว่างจักโตเท่ากอยถึงร้อยบ่
ร้อยโตเลยจ้ะ
น่าจะร้อยโตนะครับ ตำสุดก่อนนี่พี่น้อง ใส่ผงนัวครับ รสดีก็บ่มี
มันดีบ่มีจ้ะ
รสดีเบิดครับ ใส่น้ำ ใส่น้ำปลากับผงชูรสสองอย่างครับ
สองอย่างก็แซ่บแล้วจ้ะ มันจะมันๆนะจ้ะ
รสชาติมันจะออกมันๆเค็มๆจักหน่อยเนาะ
จ้ะ
พอดีแซ่บครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับผลงานเฮา ทอดเรียบร้อยครับ รสชาติเพิ่นจะมันๆพี่น้องแซ่บอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงส่ำนี้ละพี่น้อง พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับสำหรับคลิปหน้าบ่าวนัดสิพาพี่น้องไปหาหยังกะถาลุ้นไปนำกันครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอย ก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ